สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกแล้ว ลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ในรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ทาง Talk Podcast Thailand ครับพี่น้อง พี่น้องครับ เคยสงสัยกันไหมว่า เวลาเราป่วยไข้ไม่สบายเนี่ย เราอยากได้ยาพารามาช้อนหนึ่งแก้ปวดให้หายไวๆ หรือเราอยากให้หมอมาตรวจให้ลึกถึงต้นตอของโรค แล้วรักษากันให้หายขาดไปเลย คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวที่เราจะมาแหลงกันให้ชัดๆในวันนี้ หัวข้อข่าว ยาแรงหรือยาหอม ภูมิใจไทยแซงโค้งโพลเศรษฐกิจ ประชาชนถูกใจหรือแค่ภาพลวงตาระยะสั้น พี่น้องเออ ช่วงนี้ถ้าใครตามข่าวการเมือง จะเห็นโพลจากหลายสำนักเลยครับ ที่ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคะแนนนิยมเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจพุ่งขึ้นมาแรงเหลือเกินแซงหน้าพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทย หรือพรรคที่คนรุ่นใหม่เขาเชียร์กันอย่างก้าวไกลไปเสียแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ เพราะมันสะท้อนความรู้สึกความหวังของพี่น้องประชาชนในเรื่องที่สำคัญที่สุด นั่นคือเรื่องปากท้อง ทีนี้พอเห็นโพลแบบนี้ บางคนก็อาจจะบอกว่า เออ ดีแล้ว แสดงว่ารัฐบาลมาถูกทางแล้ว แต่มันมีเสียงอีกด้านหนึ่งดังขึ้นมาเหมือนกันครับ เป็นเสียงจากฝ่ายค้าน นักวิชาการที่เขาออกมาตั้งคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่า ไอ้ที่เห็นว่าคะแนนนิยมมันพุ่งขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะนโยบายที่แก้ปัญหาได้จริง สร้างความยั่งยืนจริง ๆ หรือเป็นแค่ยาหอมที่ทาแล้วชื่นใจ แต่ไม่ได้เข้าไปรักษาถึงแผลข้างใน เขาบอกว่า นโยบายรัฐบาลตอนนี้มันเหมือนการเยียวยาแบบวันต่อวันมากกว่า จะเป็นการวางรากฐานให้เศรษฐกิจมันแข็งแรงในระยะยาว เจาะลึกกันทีละประเด็นทำไมภูมิใจไทยถึงคะแนนพุ่ง ลุงเชาจะวิเคราะห์ให้ฟังแบบฉบับคนบ้านเราเข้าใจง่ายๆครับ ประการแรกเลย นโยบายของเขาจับต้องได้ครับพี่น้อง ภูมิใจไทยเขามีสโลแกนว่า พูดแล้วทำ ซึ่งที่ผ่านมาหลายๆ โครงการของเขา มันเป็นโครงการที่ชาวบ้านเห็นผลทันที เช่นการพัฒนาถนนหนทางในต่างจังหวัด การผลักดันนโยบายสาธารณสุขอย่าง สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ที่มันอัปเกรดขึ้นมาให้สะดวกสบายกว่าเดิม หรือนโยบายอื่นๆ ที่มันลงไปถึงระดับรากหญ้าโดยตรง พอชาวบ้านเห็นว่าถนนหน้าบ้านดีขึ้น ไปหาหมอง่ายขึ้น เขาก็รู้สึกว่าพรรคนี้ทำงานจริง มันเป็นความรู้สึกที่มาจากการสัมผัส ไม่ใช่แค่ตัวเลข จี ดี พี ที่ฟังแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจ ประการที่สองเขาอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลที่คุมกระทรวงสำคัญสำคัญหลายกระทรวงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมมหาดไทยหรือสาธารณสุข มันก็เหมือนกับคนคุมครัวนั่นแหละครับ เวลาทำกับข้าวอร่อยคนก็ต้องชมคนปรุงใช่ไหมโครงการต่างๆที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการดึงดูดนักท่องเที่ยวมันก็ถูกนับเป็นผลงานของรัฐบาลซึ่งภูมิใจไทยเป็นส่วนสำคัญในนั้นด้วยคะแนนความพอใจมันก็เลยไหลไปที่เขาด้วยเป็นธรรมดา แต่พี่น้องครับ หยุดฟังตรงนี้ก่อน เหมือนที่ลุงเชาเปรียบเทียบเรื่องยาพารากับการรักษาที่ต้นเหตุ ไอ้ความนิยมที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าคิดน่ากังวลเหมือนกัน ยาแรงหรือแค่ยาหอม ภาพสะท้อนจากอีกมุม ฝ่ายที่เขาตั้งคำถามเขามองว่า นโยบายที่รัฐบาลทำอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะพวกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆมันเหมือนการอัดฉีดเงินระยะสั้นเพื่อให้คนรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันคึกคัก แต่มันไม่ได้ไปแก้โครงสร้างปัญหาของประเทศเลย ลุงเชาขอยกคำกลอนของคนโบราณมาเปรียบเทียบให้ฟังครับ เขาว่า เห็นดอกไม้บานอย่าพึ่งหวานในใจ ต้องดูให้ถึงรากแก้วว่ามันแท้หรือเทียม หมายความว่าไงครับก็หมายความว่าการที่คนมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นชั่วคราวจากการแจกหรือการลดหย่อนต่างๆมันก็เหมือนดอกไม้ที่บานสวยให้เราชื่นใจแต่มันไม่ได้หมายความว่าต้นไม้ต้นนั้นจะแข็งแรง รากแก้วของเศรษฐกิจไทยจริงๆคืออะไรครับ คือความสามารถในการแข่งขันของประเทศคือการศึกษาของลูกหลานเราคือการลดความเหลื่อมล้ำคือการปราบคอร์รัปชันให้สิ้นซาก คำถามคือเราได้แก้ปัญหาที่รากเหล่านี้แล้วหรือยัง การที่เรายังพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลักพอมีโรคระบาดทีเราก็เจ็บหนัก การส่งออกของเรายังเป็นสินค้าแบบเดิมๆที่สู้กับประเทศอื่นลำบากขึ้นทุกวัน หนี้ครัวเรือนก็ยังสูงเป็นประวัติการณ์ ปัญหาเหล่านี้ต่างหากครับ คือต้นตอของโรคที่ยาพาราเม็ดสองเม็ดมันรักษาไม่ได้ ข้อคิดสำหรับพี่น้องประชาชน แล้วเราในฐานะประชาชนคนไทยจะมองเรื่องนี้อย่างไรดี ลุงเชาไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะครับแต่อยากจะชวนพี่น้องมาคิดด้วยกัน เราต้องแยกให้ออกระหว่างความถูกใจกับความถูกต้อง นโยบายที่ทำให้เราถูกใจในวันนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องสำหรับอนาคตของลูกหลานเราก็ได้ เวลาเราเห็นโพลหรือฟังข่าวอะไรก็ตามอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดครับ แต่ให้ใช้สติปัญญาของเรานี่แหละกลั่นกรองถามตัวเองว่า หนึ่ง นโยบายนี้มันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือต้นเหตุ สอง มันทำให้เรายืนบนขาตัวเองได้แข็งแรงขึ้นหรือทำให้เราต้องรอคอยความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา มันสร้างประโยชน์ให้คนส่วนใหญ่ของประเทศหรือกระจุกอยู่แค่คนบางกลุ่ม การเมืองเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนครับพี่น้อง การเลือกใครเข้ามาบริหารประเทศ ก็เหมือนการเลือกหมอมารักษาอาการป่วยของบ้านเมืองเรา เราต้องเลือกหมอที่เก่งจริง ที่มองทะลุไปถึงต้นตอของโรค ไม่ใช่หมอที่จ่ายยาหอมยาแก้ปวด ให้เราสบายใจไปวันๆ สุดท้ายนี้ไม่ว่าโพลจะออกมาอย่างไร ความจริงที่สำคัญที่สุดก็คือชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องทุกคนนั่นแหละครับ คือตัวชี้วัดที่แท้จริงของความสำเร็จทางเศรษฐกิจ ลุงเชา เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึกพูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี โรงเรียนสาธิตยานากาวาทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย ที่ร่วมสร้างคนคุณภาพเพื่อพัฒนาชาติของเรา พี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนกับลุงเชาในครั้งต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลุงเชาณเมืองคอนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ